มือถือช้า lag touch screen หน้าจอตอบสนองช้า สามารถแก้ไขได้ง่ายเพียงแค่แตะเดียวมาดูกันเลยครับ โดยปกติแล้วนะครับ ปัญหาที่บอกไปนะครับ ถ้ามีคนมาถามผมจะแนะนำให้ reboot มือถือนะครับ แต่เราก็จะเสียเวลารอเครื่อง reboot ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ แต่วันนี้ผมมาแนะนำหนึ่งแอปพลิเคชันที่จะแก้ปัญหานี้เราสามารถแก้ไขได้ง่ายเพียงแค่แตะเดียวดูกันเลย ให้เพื่อนเข้า Play Store นะครับ ค้นหาแอป Fast Boot นะครับ กดติดตั้งนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ เพื่อให้แอปทำการติดตั้งครับ เมื่อเพื่อนติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้ shortcut แบบนี้ที่หน้าจอ Home นะครับอ่ะให้เราแตะไปหนึ่งครั้งก่อนนะครับ เขาจะมีเตือนว่าแอปตัวนี้สร้างมาเพื่อ Android เวอร์ชันเก่านะครับ หน้าจอนี้จะเตือนแค่ครั้งเดียว แต่เพื่อนไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าผมทดลองแล้วนะครับ Android สิบสอง ก็ใช้ได้นะครับ นี่นะฮะเครื่องของผมนะฮะที่ทำในคลิปนี้ จะให้ดูนะครับในเป็น Realme ยู ไอ สาม นะ เป็น Android สิบสอง นะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆกดแตะมานะครับ นี่นะครับมันก็จะทำงานนะครับ Fast Boot Perform Successful นะครับก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ผมอธิบายก่อนตรงนี้เป็นแอปมันจะทำการเคลียร์ ram เคลียร์บริการต่างๆที่ทำงานอยู่เบื้องหลังของ Android นะครับ ก็จะเทียบเท่ากับเหมือนเวลาที่เรา reboot มือถือนะครับ แต่เราไม่ต้องเสียเวลานาน มันใช้เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ทุกครั้งก่อนที่เราจะเล่นเกมนะครับแตะแค่หนึ่งทีหรือก่อนที่เราจะดูวิดีโอนะครับ YouTube TikTok หรือเข้า Facebook ถ้ารู้สึกว่ามันกระตุกนะคะก็แตะแค่ทีเดียวเพราะมันไม่ต้องเสียเวลารอครับเพื่อนๆเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เพียงแค่แตะก่อนที่เราจะใช้งานนะคะก็เร็วเหมือนเอ่อทำการ reboot มือถือเลยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดคอมเมนต์ไลค์แชร์กดติดตามช่อง Easy Android แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ